สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง FC สุภสุคนครับผมนะครับวันนี้ก็ อยู่กับบ่าวตั้มเพื่อครับพี่น้องนะครับพาพี่น้องครับมาสำรวจราคาควายนะครับผมตลาดนัดบ้านหนองนาไฮ นะครับตำบลสุมเส้าอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีนะครับวันนี้เป็นเสาร์วันที่6นะครับผมวันเสาร์ นะครับราคาจะเป็นยังไงแน่นะครับผมเดี๋ยวจะพาไปรับชม ก่อนครับไปรับชมครับพี่น้องก็อย่าลืมนะครับเด้อนะครับกดติดตามเป็นกำลังใจครับผมให้บ่าวตั้มเนี่ยนะครับจะได้หาควายงามราคาดีๆมาฝากพี่ฝากน้องนะครับผมรับชมกันเลยครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับผมนัดนี้เอาตัวไหนมาครับพ่อวันนี้
เอา สายกลมครับ
สายกลม
ครับมีใบครับ
มีใบ
ครับ
ที่พ่อได้ว่าได้ซื้อในใบมันนะ
ในใบมันเป็นสายกลมไหมครับกลมปศุสัตว์นะครับ
สายกลม
พ่อกลมไหมครับ
โอ้นะครับหนาๆเลยนะครับผมขอฟังราคาหน่อยพ่อเท่าไหร่นี่
ครับ 47ครับท่องแล้วครับ
47,000
ครับท่องติดแล้วครับ
ทองแล้ว
แข้งขาใหญ่ดีครับ
โอ้นะครับนี่ยาวๆเลย นะครับแข้งขาใหญ่ดีของพ่อวังนี่เนาะ
ครับผม
พ่อวังอยู่บ้านดุง
บ้าน
บ้านยังพ่อ
พรสันติครับบ้านดุงนี่ละ
อ๋อพรสันติบ้านดุงนะครับเปิดตัวแรกไป47,000ท่องตอนนี้ท่องจะเดือนแล้วพ่อ
ท่องได้พานรอบแล้วครับ
พารอบแล้ว
ครับ
ใส่พอได้
ไว้แม่สาว
ใส่พอได้ไปพ่อ
ครับของพ่อกรมครับ
พ่อกลม
กรมบริษัท
อู้ ในท้องนี่พ่อกลม
ครับโอ้บอครับนี่ตัวมันนี่ครับ
อ๋อ ตัวพ่อกลม
ครับ
ตอนนี้ท้องไป
ท่องแล้วครับท่องบ้านพ่อบ้านครับ
ท้องแล้ว อ๋อพ่อบ้าน
ครับ
47,000อุ้ยนั่งในนะครับ หนังหนาขาไงพูด
แข้งขาใหญ่เด้อครับเด้อ
ขาใหญ่เลยนะครับ โอ้งามนะครับของ ระว่างตัวแรกนะครับไม่ตัวพ่อมันตัวเดียวบ่
มาตัวเดียวครับ
โอ้47,000เนาะ
ครับ
ตำลงตำนี้มีบ่พ่อนี่
บ่มีครับรับประกันเบิดครับ
รับประกันทุกอย่างเลยนะครับนี่
หางดกหางดอกขาถกขาถอดรับประกันครับ
สูงเลยเนาะคุณพ่อนี่
สูง ร้อย เกียบสามพุ่นครับ123
เศร้าเลย
24ครับ
เศร้าสามเศร้าสี่เนาะ
ครับ
โอ้ตะวันหนานะครับผม หนาดีเลยห
ไว้แม่สาวอยู่ครับ
นาสวยเลยนะครับ เอาพ่อผมขอลูกเขาเบอร์โทรหน่อย
065
ครับผม
263
ครับผม
1664ครับ
1664เนาะ
ครับ
พอว่างนะครับโอเคพอมาครับครับครับผมครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับพ่อ แม่สวัสดีครับผม
จ้า
เอาตัวเล็กมากครับแม่มื่อนี้
ได้อันมาสามตัว
3 ตัว
แม่นผู้ตัวหนึ่ง
อันนี้เป็นโคมครับแม่นี่
อันนี้โคมแม่ลูกสองตัว
โคมแม่ลูก ลูกตัวผู้ตัวแม่ครับ
แม่น ลูกตัวแม่นี่ไหมลูกเบิ่ม
ลูกตัวเมียอีกห่วย คือนาดีเท่านี้ เบิ้งแม่ผมก่อนนะครับผม แม่สูงเท่าไหร่ครับนี่ความสูง
132
132ในท้อง
ท้องได้7 เดือนออกโอ้ท้องอันจะออกกันยา
7 เดือน สิงหากันยาเดือนไหนตัวนี้
เดือนหน้านี่ใบมีหลอดอันนี้
โอ้ไอ
เบิ่มพันล้านอันนี้เบิ่มจูเนียร์
ใส่ทองเบิ่มพลันไว้
แมน
อ๋อในทองเนี่ยเบิ่มพันล้านพี่น้องนะครับผม นี่อ่างๆนี่ครับผม132มาแม่32 33นี่เนาะ
แมน
ประมา
32
ณ32ทองนี่ออกเดือนหน้าเนาะ
นี่อยู่ในใบเพิ่นเหรอ
มีใบ โอ้บ่เป็นยังครับอันนี้ใส่เบิ่ม พันล้านไว้
แมน
สิออกเดือนหน้า
อันนี้เบิ่มจูเนียร์ลูกที่ออกแล้วนี่
มาลูกนี่เป็น
ลูกสาวออกแล้ว
เบิ่มจูเนียร์นะครับลูกสาวของเบิ่มจูเนียร์อันนี้มีใบป่ะครับ
มี
ใบหลอดครบเนาะแม่
แมน
อู้หนาสวยเลย นะครับนี่ ตาเตี้ยมโอ้งาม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 นะครับจะเดือนแล้วแม่นี่แม่
11 เดือนนี่เดือน 11แมน
11เดือนนี่เอาเขาเพิ่นออกเยี่ยมออกยังอยู่ เขาก็ส่งหน่อยๆอยู่นะครับ
น่าเยอะ
นะครับคุณนะคนเกี่ยวสวยเลยอันของ ลูกเบิ้มจูเนียร์เนาะ
แมน
ครับผม11เดือนครับพี่น้องนะครับนี่นะครับ ต้นโตดีนะครับนี่ แข้งขาใหญ่เลยนะครับนี่ โคมนี่นะครับลูกสาวนะครับแม่มันสูงบ่หลายครับคุณนะ ลูกจะท่อแม่แล้วนะครับผม11 เดือน
ให้ลูกงาม
คือเอาไงซื้อ2ได้3ไหมเนาะ
แมน
ซื้อ2ได้3คมนี่แม่เปิดรายไปไหนครับ
12จ้ะ20,000
120,000
จ้ะ
ห่วย ก็พอฟังอยู่เลยพี่น้องนะครับซื้อ 2ได้ 3
เดือนกันยานี่ละออก
อันนี้ลูกเบิ้มจูเนียร์มีใบในทองเบิ้มพันล้านเนาะ
แมนมีใบกันจ้ะ
มีใบกันเนาะ โอเค ตัวนี้แม่มีบ่
นี่ตัวผู้
มาไปพาลูกไปเบิ่งดู
ตัวรูปล้อนี่
โอเคครับผมอันนี้ผู้น้อย เอาไว้จับสัตว์เนาะแม่เนาะ
แมน จับสัตว์มันจับสัตว์เฮ็ดพอพันธุ์ก็ได้มันรูปล้อนี่
โอ้ลอยเนาะหน้าตารอเลย
แมน
ค่าเพิ่นให้แม่เลยค่าเพิ่นเปิดได้ไปได้ไปเลย
วาอายุ33ห้อง
ห้องไว้33
ต่อได้
โอ้นะครับนี่งามๆเลยนะครับเป็น ผู้น้อยนะครับโอ้หน้าเพิ่นลอยเลยแม่
ค่าเสียกัน แมน
หน้ารอเขาเปิดดีนะครับโอ้รอเลยนี่ ขนซองสวยนะครับเนื้อหนังดีขาใหญ่ โอ้เป็นพ่อพันธุ์ใดครับพี่น้องนี่นะครับ33,000ไหมเนาะ
จ้า
33,000นะครับแม่ยังกันนะ
แม่รัด
แม่รัก
แม่รัดกูแก้วอำเภอกูแก้ว
บัตร ขอเบอร์โทรได้ไหม ครับผม ครับ
086-222-7131
7131
จ้า
ของแม่รัดเนาะ
จ้า
อยู่เพื่อกูเกียโอเคแม่มันของครับผมครับ
จ้า
ใส่ต้องพอละ ได้เลย เดี๋ยวว่าบ่คมนี่เนาะเดี๋ยวใส่ผมใส่แม่นี่ อ่ะต่อเลยพ่อครับ อันนี้โคมนี่แม่พันธุ์สูงอะไรไม่ได้พ่อนี่
ครับ
ครับสวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับมัน
พ่อขอโทษนะ
สูง 130 130
ขอโทษก่อนอย่าลืม สูง130
ครับ
เอาเบอร์โทรนะ
เบอร์โทร 092-440-5660 ครับ
ครับผม ครับผม 56 ครับ
พอสมยศอำเภอคูแก้วนะครับเด้อ
สมยศอำเภอภูแก้วเนาะเอา
ครับสนใจติดต่อได้ครับ
โอเคพ่อเอาโคมแรกก่อนเปิดไปได้เลยพ่อนี่
สูง130ครับ
ฮะ
สูง130
สูง130
ครับ
ในลูกไม่ได้ตัวแล้วครับนี่
ได้ลูกสามในท้องนี่แหละครับ
สามไม่ท้อง
ครับ
ประกันท้องป่ะนี่
มีลูก ครับประกันครับ
อ๋อ
ประกันครับ
ประกันท้องแล้วเนาะ
ครับประกันท้องประกันได้ครับ
โอ้ยาวนะครับ
มีลูก4 เดือนแล้วครับในท้อง
ลูก4 เดือนนะครับ
ครับ
ยาวๆเลยนะครับ
ครับ
โอ้เตรียมสวยเลย130ดิ
ครับ130
ท้อง4 เดือน
ถ้าท้อง4 เดือนแล้วครับ
อันนี้ลูกสาวลูกผู้ครับนี่
ลูกสาวครับ
ลูกสาวอีกนะครับ
ครับซื้อสองได้สาม
คือ2ได้3 นะครับ
ครับ
โอ้งามเลย
สนใจติดต่อนะครับเด้ออำเภอกูแก้วพุ่นละครับ
เปิดไปอะไรได้พอเนี่ย
เปิดไว้ 70,000ครับ
70,000
ครับ
ซื้อ2ได้3นี่เปิดไป70,000เนาะ
ครับ ครับเปิดไว้ 70,000
ครับผม 70,000นะครับผมแม่เพิ่น ท้องเพิ่นได้ท้องนะ
ท้อง4 เดือนแล้วครับ
ท้องพ่อบ้านเขาเนี่ยบ่
บ้านๆครับ
อ๋อนะครับท้องพ่อบ้านๆนะครับนี่ ของพ่อสมยศนะครับกูแก้วนะครับผมนี่
เพื่อกูแก้วนะครับเด้อ สนใจติดต่อได้ครับ
งามเลยนะครับกับลูกสาว
เบอร์โทรที่ผมบอกไปแล้วครับ
นะครับ ครับผมนะครับ ประกันทุกอย่างเนาะ
ครับประกันทุกอย่าง
โอเคนะครับของพ่อสมยศนะครับผมโอเคพ่อมาของพ่อคร
จะไปใกล้ ครับสวัสัดีครับ
บครับ ผมย่างรอบกันบ่
ครับ ไปเรื่อยๆ
ไปเนาะบ่นี่ ไปเอาแม่ มาครับมา ให้เนี่ยไม่เนี่ย
ครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
น้องอย่างน้องครับผม
น้องโอ๊ตครับ
น้องโอ๊ตมาตั้งไหนน้อง
บ้านเล่าบักบากลุ่มภาวะครับ
บ้านเราบักบ้ากูมาว่าเนาะเอาตัวเดียวมาครับมื้อนี้
ครับ เอาแม่ลูกแม่มาครับ
แม่ลูกลูกแม่
ครับ
แม่ลูกเพิ่นเอาแม่ก่อนนี่งามๆนี่
ครับ
แม่เพิ่นสูงอะไรไหนครับ
สูง130อยู่ครับ
130
ครับ
ประกันบ่
ประกันให้เศร้าเก่าครับ129ครับ
129เนาะ
ครับ
โอ้สูงบ่หลายพี่น้องแต่เพิ่นยาวนะครับนี่
ครับแม่สดๆอยู่ครับไอ้
ยาวๆเลยนะ ลูกที่ได้แล้วนี่ ลูกที่ได้แล้ว
ลูกแรกครับ
ลูกแรก
ครับ
ลูกแรกนี่บ่
ครับลูกเมียครับ
ลูกสอง ว่าง
ท้องว่างครับ
ท้องว่างเนาะเอานะครับเบิ่งความงามมันก่อน
ครับ
นะครับสูงบ่หลายพี่น้องนะครับประกันว่า129นะครับผมนี่ กล้วยสาวเลยสดๆว่าซั่นนะครับเป็นลูกแรกนะครับนี่ ลูกผู้ลูกแม่นะครับนี่
ครับ
ลูกแม่บ่
ครับลูกเมียครับ
โอ้ลูกแม่อีก ลูกพ่ออะไรเนาะคือเกี้ยงดีแต่นี่
โอ้ยพอบ้านๆนี่แหละไงมันบ่มีใบครับไอ้
พ่อบ้าน มีใบไหมยังบ่
บ่มีใบครับ
บ่มีใบ
ครับ
โอ้มันเกี้ยงดีนะครับนี่พี่น้องนะครับ แข้งขาดีเลยพุ่นนะ นะครับลูกสาวนะครับสวยๆเลยนะครับนี่ แม่เพิ่นสูงบ่หลายนะครับแต่ว่าเพิ่นใจลูกสวยนะครับพี่น้องนี่ นะครับนี่นมซีเต้าครบนะครับหางเลยคอนะครับท้ายเปิดสวยเลย นะครับแค่หลอกแค่ลางงามนะครับไปหูฮักครับพี่น้องนี่ นะครับนี่เพื่อสาวนะครับผมค่าน้องเปิดไปอะไรไปเลย
ผมห้องไว้85ครับไอ้
85,000เนาะ
ครับ
เป็นกล้วยสาวนะครับผมลูกแรกนะครับลูกสองซองนี่ว่างนะครับผมเอาน้องไอ้คอบูโซ่ไว้เนี่ย ครับผม ครับผม
095-914-1043 ครับไอ้
1043เนาะอยู่กลุ่มบ้านเนาะ
ครับ ครับผม
โอเคมันขอบคุณครับน้องครับครับผมอ่ะ
ครับผมครับ
นะไปหางยางเลาะก่อนมาเนี่ยนะครับผม
ต้องเบ้าต่ำมาครับ
แม่นครับผมครับผม นะครับพ่อของพ่อไม่บ่เนี่ย ตัวเล็กพ่อเนาะโฆษณาให้หน่อยเนี่ย เดี๋ยวให้ลูกเดี๋ยวไม่ก่อนโฆษณาให้หน่อย คนกระติตกแล้ว
เออเอาเนี่ยโอ้ยจะมันอยากออกน้ำกันข้างเนาะ
เอา มาอะไรมาอะไรมาตัวเล็กก่อน
เอาอีดอนเขา
เอาอีดอนก่อนเดี๋ยว เอาอีดอนก่อนเลย
ออกรายการน้ำพันกันนะ อ่ะอีดอนมาเขา
เอาอีดอนเลยพ่อขอราคาเลยพ่อ
อีดอนนี่เก้าหาเด้อ
95,000
เก้ามันหา
ทองบ่พ่อ
บ่ท้อง
บ่ทองค่อยสาวบ่
ค่อยสาว
จักปีจะเดือนแล้วครับเนี่ยอายุเพิ่นน่ะ
2 ปีกว่า
2 ปีกว่าไก่ผสมมาเนาะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ตำนงตำหนิมีป่ะครับ
มีน้อยๆนี่ดังนี่เห็นบ่มีแต่เท่าดังนี่เห็นบ่เออมีสัวเท่านี้ล่ะเนี่ยเออเท่านี้ล่ะ
เฮ้ยล่ะ อ๋อเม็ดทั่วนี่บ่ อ๋อเม็ดทั่วเท่านี้เนาะ อย่างอื่นเล็บแข้งเล็บขาดีหมด
อย่างอื่นดีเบิด
โอเค95,000
เก้ามันหาต่อรองได้
ต่อรองได้อีก
เออ
เพิ่นจะต่อบ่ล่ะเพิ่นเห็นงามๆเพิ่นจะต่อบ่
ยังว่าล่ะเพิ่นสิทอบ่เสร็จนี่เพิ่นซื้อก็ซื้อหลายขวมแสนพุ่นล่ะไหม ผู้บาทพะโล้เนี่ยนี่ซื้อของ
นะครับผมนี่งามๆเลยนะครับเป็น
เอาคักเล็บขาแข้งไทยบ่คักให้เพิ่นเบิ่งคักนะ
กล้วยเผือกสาว ครับเดี๋ยวไทยพ่อไม่ยากครับผม ไม่มีตำหนิเนาะเขาสวย
สุดนั่นน่ะสุดนั่น4 ตัว 130,000มัน
เดี๋ ยวพ่อเอาลูกที่ละแพ้กันเนาะ นะครับผมอันนี้คือ95,000เนาะ
ก็มันหาก็มันหาต่อรองได้
เดี๋ยวพ่อตัวซองให้ไล่ฟังเนี่ย
สุดสามสุดสาม
มาจุดสามมายางเลยพ่อยางเลย
แต่ว่าสี่ตัวน้อย
ที่ว่าไปยังครับให้พี่น้องเบิ้ง
นั่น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 มาทั้งพี่
อันนี้คือชุดสามเลยบ่นี่
นี่สุดสี่ตัว
สี่ตัว
สี่ตัวตัวน้อยนอนนี่
ตัว
แม่เบิดแม่เบิดนี่แม่เบิด
แม่สี่ตัวเนี่ย
สี่ตัวนี่
นะครับ
135,000ห้องไว้
สะสี่ตัวน้อยแม่เบิดเลย
แม่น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 เบิดสุดนี่ใครต้องการสนใจติดต่อได้เลย
เท่าไหร่ 100,000อะไรวะ
135,000
135,000แม่สี่ตัวเลย
แม่สี่ตัวเลย
นะครับแม่ใหญ่สามแม่น้อยหนึ่งเนาะลูกน้อยเนาะ
นั่นละลูกหน่อยนึง
นี่
เบิ่งเอาใครติดต่อสนใจ
ควมเดียวจบเลย
แม่น
สี่ตัวนะครับ130,000ต่อรองได้พ่อเสียงก่อนเหรอคือ
พอห้อยไส้
พ่อหอยไส้มาได้มาไหนพ่อ
สีถาด
สีถาดขอเบอร์เลย
083
083ครับ
42
42
99032
99032เนาะ
แมน
มาจากสีถาดโอเคผู้ใดพันไปพันมานะครับเซ็นสีถาดโทรสอบถามพ่อเบอร์ได้นะครับนี่ยกสี่ตัวเลยครับตัวไหนพี่น้องนี่ นะครับน้อยๆนี่ครับนี่นะครับแม่เบิดนะครับ 135,000มีบ่พ่อ
แม่เบิดครับแม่เบิด
เฮ้ย
นี่แม่นางตัวหนึ่งเท่านี้ละ
มายังตัวเลยพ่อ
แม่นางตัวหนึ่ง
ตัวไหนครับนี่ราคาเลย
แม่นี่ราคา42
42,000
ต่อรองไหนคือกัน
ต่อรองนี้กันเดี๋ยวผมขอเบิ้งรอบๆกันก่อนนะครับ
เบิ่ง หางดีเบิด
42,000หางดีหางยาวเนาะ
ขาแข็งดีเบิด หางเลิกหางเงี้ยเบิดหน้าตาดี
หน้าตาสวย เบิ้งอันนี้42นะครับนี่42,000นะครับผมนี่ ต้นโตดี นะครับ42,000นะครับ เบิดเลยพอเบิดไป
หมด
เบิดแล้วเนาะ นะครับ42,000นะครับนี่มีโคมซี นะครับโคมซีนี่นะครับนี่แม่เบิดเลยครับหนึ่ง นะครับสองน้อยสามนะครับนี่ แล้วก็สี่ นะครับ135,000นะครับเพื่ออยู่สีถาด อุดรนะครับผม แล้วก็เผือกนะครับเผือกกองมือหายพี่น้องเด้อนะครับ เพื่อมักเผือกนะครับสายเผือกสายนี่ ลงตำนี้บ่มีนะครับผมสายเปลือก งามๆเลย 95,000เนาะ
งาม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 
โอเคพ่อมันความครับครับผมครับ
เอาขอบคุณขอบคุณ
ผมมา ย่างไปหาพ่อกันคือตัวงามๆนี่ พออยากทราบราคา กล้วยผูไหม
อ๋อครับผมได้ครับ
กล้วยผูเป็นลูกผู้ใดพอนี่
ลูกกลม
ลูกกลม
แมนพอเพิ่นติดมากับแม่เพิ่น
จักเดือนจักปีแล้วครับพ่อนี่
ปี9 เดือนครับ
ปี9 เดือน
ครับ
ตอนนี้สูงเท่าไหร่ครับนี่
สูง142ครับ
142
ครับ
โอ้คือรอเลย
ยอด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 
ยอลูกยอยอให้พี่น้องเบิ่งหน่อย
มายังมาจากหน่อย
โอ้นะครับนี่เป็น
เพิ่นบ่เคยหนีจากแม่เพิ่น
ผู้ โอ้รอนะครับกล้วยตัวนี้ ลูกกลมที่ว่า
แมนครับ
ไม่ ผิวเกลี่ยงดีนะพี่น้องนี่นะครับ เพิ่นน่ะทายเพิ่นน่ะ นะครับนี่แข้งขาดี นะครับโอ้งามงามนะครับผูตัวนี้นะครับเอา ใบคุ้มฟุ้งนี่เป็นพ่อพันธุ์ได้เลยนี่นะครับผมค่าได้ครับพ่อเปิดไปอะไรไปเนาะ
ว่าอยากไว้85,000ครับ ครับ
85,000นะครับกล้วยผูตัวนี้นะครับพอมันเป็นลูกสายกลม นะครับจะ พอได้พอนั้นมันรอเนาะ
ครับ
โอ้นะครับ
เมียเพิ่นก็สูง140 67อยู่ครับ
แม่เพื่อนหน่อยดิ
ครับเพิ่น
โอ้แข้งขาไงดีนะครับตัวนี้85,000เนาะ
ครับผม
เอาความขอเบอร์โทรไปเนี่ย
082
ครับผม
738
ครับผม
2870ครับ
2870เนาะ
ครับ
พออยู่วันไหนครับ
อยู่บ้านโคก
บ้านโคก
ครับได้ตำบลพลงามหนองหานครับ
โอ้ผลงานหนองหานเขาเนาะโอเคพอมาของครับผมครับผม
ครับผม ครับผม
ต่อกันบัน นี่เดี๋ยวมาบ่ พอไว้อยู่ นะครับ ของไผ่เนาะนี่เนาะ มีของอีพอป่ะครับนี่ครับ ของพ่อรัดบ่ ใช่ละ เอาพอมันติดนั่นอยู่นะครับ <coughs> นะครับไปเถอะ โอ้ยมันขาดส่วงอะนะ <laughs> เร่งไปนี่ เร่งไป มันบ่ นี่เซ่ โอเค อยู่ไหนพี่อยู่ไหนครับสวัสดีครับเอาแบบนี้
พี่ขายเพิ่นเหรอ
ให้ไปแล้ว
ขายเมื่อกี้นี่ให้เพิ่นไปแล้วซ้ำ
โอ้ยบุเรน้องเจ้าของเพิ่นแบบนี้เจ้าของไม่เคยเนี่ยอ๋อนี่บ่อ๋อย่างไปแล้วขายไปแล้วว่าซั่นพี่น้องเบิ่งดูนี่ โอ้คือหุ่มลายเนาะจะถ่ายเบิ่งอยู่นะครับนี่ ข้างในบ่ครับนี่ ตรงนี้บ่ ขายเบิดแล้วโอ้ยบ่ดีมาบ่ทันนะครับว่านะครับขายเบิดแล้วพี่น้องมึงครับนี่นะครับ มีพวกกี่โคมนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งเนี่ย นี่ครับเพิ่นหุ่มไม่ลายนะครับพี่น้องนะครับ ไทยไกลๆดอกบ่กล้าเข้าไปไกลเพิ่นนะครับ <laughs> ที่ ปวดโพดเลย นะครับ นี่ครับงามๆเลยนะครับ แม่ลูกลูกแม่บนเนาะ โอ้ลูกผู้ มันว่าจากบาทละพ่อเนี่ย ใช่ละ โอ้
300,000
1,300,000 ครับ โอ้ สูงถ่วมหัวพ่อเนาะสูงเท่าน้อยเนาะ ลูกแรกความโอ้ โคนห่างไหม งามๆเลย สวัสดีครับผม
ครับผม
พี่ยังเนาะครับ
พ่อประสิทธิ์ครับ
พ่อประสิทธิ์
บ้านดุง
บ้านดุง
ครับ
ผมเคยถ่ายเนาะ
ครับ
ผมเคยถ่ายอยู่มื่อนี้เอาตัวนี้มาเนี่ยพ่อเนี่ยปวดโพดเลย
นี่แหละตัวนี้แหละครับ
ได้ตั้งซื้อตั้งยังพอซื้อเป็นยังครับ
มีครับซื้อแม่ฟ้าสาง
แม่ฟ้าสาง
ครับผม
โอ้สอดแจงเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ป๊าดอันแม่เพิ่น สูงเลยพ่อเนี่ย
ฮะ
ความสูงไหมตัวใด
ความสูงตัวนี้ประกันอยู่152ครับ
ประกัน152เลย
ครับผม
ป๋อพี่น้องนะครับมา ครับพอกล้วยงามๆครับพี่นะครับผม ไอ้ลูกคนพ่อเนี่ย
ลูกเป็นบิ๊กเบิร์ดครับ
ลูกของบิ๊กเบิร์ดเลย
20 มื้อครับ
20 วัน
20 วัน
ป่าโท มันคุยเดือนก็ไงเร็วแท้
ครับ
นะครับออกมาไงโดดครับพี่น้องป๊าแต่แม่ฟ้าสางนะครับผมลูกแรกวะพ่อ
ลูกแรก
ลูกแรก152แล้ว
ฟันแท้คู่เดียวครับตัวนี้
แม่
อายุ3 ปีน้อยๆเนี่ยแหละ
โอ้ยมันคุยมันสร้างเลยตัวนี้
10 กว่าครับ
สร้างหน่อยนะครับ อู้นะครับผม ปวดโพดเนาะ
เปิดไป 15
อ๋อตัวแข้งขาง่ายขนาดนะครับผม
ว้าวก็เพิ่นรอด
พ่อประสิทธิ์ครับผมวันนี้เบิ่งความงามแล้วน้อง152นี่
ครับ
ในท้องก็วางอยู่เนาะตอนนี้
บ้างครับบ้าง
ลูก20 มือของบิ๊กเบิร์ดเนาะ
แม่นครับผม
ขอฟังราคาให้นะพ่อ
เอกสารครบ
เอกสารครบ
ราคาผมเปิดไว้1,500,000 บาท
1,500,000
ครับผมก็คุยได้ครับ
โอ้สุดยอด คุยได้เนาะ
คุยได้
เอานะครับพี่น้อง
ครับ
นะครับ ก็ถือว่าโชคดีนะครับมาตามมากมื่อนี้ก็เห็นเบิ่งกล้วยโอ้นะครับมาเบิ่งกล้วย
ครับครับผม ครับ
ใหญ่ๆงามๆเลยนะครับของพ่อประสิทธิ์อยู่บ้านดุงที่พ่อ
ครับ บ้านดุง
บ้านดุงนี่บ้านยังพ่อ
อยู่ในเทศบาลเมืองบ้านดุงครับนาบิ๊กซี่
เทศบาลเมืองบ้านดุงหน้าบิ๊กซีเลย
ครับ
ซื้อฟาร์มสิยังพ่อ
ซื้อโชคประสิทธิ์ฟาร์มครับ
โชคประสิทธิ์ฟาร์ม
ครับผม
เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวตะวันจะไปหาที่ฟาร์ม
ครับครับครับ
ผมนะครับพ่อประสิทธิ์เปิดนะครับของแม่ฟ้าสางไปนะครับ152นะครับ
ครับผม
ลูกไส้ของบิ๊กเบิร์ด นะครับผมเปิดไป1,500,000ครับพี่น้องนะครับ งามๆเลยนะครับกล้วยอยู่บ้านดุง นะครับ
ฟันแท้คู่เดียวครับ
ฟันแท้คู่เดียว
ครับ
ประสิทธิ์ผมขอขอโทษนะ
063
ครับพ่อ
0578
0578ครับ
223
223เนาะ
ครับโชคประสิทธิ์ฟาร์มครับ
โชคประสิทธิ์ฟาร์มนะครับผม งามๆเลยนะครับ ของพ่อ โอเคพ่อมันของครับผมขอบคุณอะไรครับพ่อ
ครับผม
ครับผมก็นะครับมื้อนี้ก็นะครับพามาเบิ่งกล้วยงามราคาดีครับพี่น้องนะครับผมก็ นะครับกล้วยก็นะครับบ่หลายปานใดครับพี่น้องนะครับผมก็อากาศฝนตกนะครับครึมๆ นะครับนี่พี่น้องก็เข้ามาเลือกซื้อเลือกหา นะครับผม นะครับบรรยากาศนะครับผมเอานะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับเด้อนะครับ FC ที่เขามารับชมคลิปจนจบ นะครับผมขอให้โซ่ร่างกายแข็งแรงนะครับเด้อหาคุยได้มันมานะครับผม หนึ่งว่าตำราแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ